วิ่งออกไปเร็ว อุ้ยตัวใหญ่ นี่ ตัวเบลเลอร์เลย เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาทะเลเหมือนเดิม นี่ขันไม้ไผ่เหยื่อกุ้งครับ นี่ น้ำขุ่นๆดูได้ปลาอะไร อืมบอกไปข้างนอกก่อน นี่ ปลากดครับ ไปฮะ นี่ ปลากด อันนี้เขาเรียกปลากดขี้ลิงไง นี่แต่
ขนาดบาทนะ
ใช่ ไปแล้วน่ะ นี่มาอีกหนึ่งตัว นี่ครับ บอกข้างนอกนั่น นี่ กินนิ่มๆ อือหือหลุด ถึงแล้วอุ้ยหลุดแล้ว อืมเรียบร้อยใสสวย กินแล้วน่ะ กินแล้ว หนึ่งตัว ไปแล้ว นี่ อย่าให้โดนทิ่มเลยนะ ทิ่มเข้าไปเนี่ยยังปวด นี่ล่วงโอ้โห ไปแล้ว นี่เอ้า <laughs> ไปแล้วนะ ไปแล้วนะอือหือ หลุดจังเลย กินแล้ว กินแล้วโอ้โห หลุดง่ายอ่ะ ไปแล้ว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  นี่ตัวนี้ไม่หลุด อืม คืนเลย ไปแล้ว อุ้ยหลุดโอ้โห นี่กินแล้ว ใช่ไหม นี่ไง ดึงมาเบา กินแล้วครับกินแล้วนู่นวิ่งออกไปแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ นี่ ตัวเบลเลอร์เลย กินแล้วเนี่ย ไปแล้ว อุ้ยล่วงโอ้โห ปลาเนี่ย นี่ไงหลุดโอ้โห ไปแล้ว อุ้ยนี่ หนึ่งตัว ไปแล้ว เออออกไปแล้วครับ ป๊าบเขาให้ใสสวย นี่ กินแล้ว เห็นไหม เหมือน กินแล้วไปแล้วนี่ มันกินทุ่นไม่จมนะครับมันจะค่อยๆลากทุ่นไป ผมอยู่ตอนนี้อยู่บ้านเกาะเปิดนะครับแหลมสิงห์จันทบุรีเหมือนเดิม หมายนี้เขาเรียกหมายต้นสน ใครจะมาตกก็มานะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นออกมานู่นแล้วครับ ออกไปแล้วนี่ กินเลยอ่ะ กินแล้วนี่ อุ้ยหลุดโอ้ย ไปแล้ว นี่ กินทันตา ดูเงี้ยงมันเลยอย่างยาวอ่ะ ทิ่มเข้าไปได้เรียบร้อย กินแล้ว นี่ ล่วง ไปแล้ว อืดนี่ มันลากออกไปข้างนอก ไปแล้ว ลากออกไปแล้วโน่นโน่นไปโน่นแล้ว ฟับโอ้โห สวยๆอีกแล้วไปนู่นนะ ไปนู่นนะ นี่ ตัวนี้ไม่โตเท่าไหร่ ไปแล้ว เห็นไหม ใช่ ใช่สินั่นไงหลุด ตัวเล็ก ไปแล้วนะ ไปแล้วทุนวิ่งวูดไปแล้วนู่น นู่นวิ่งไปแล้ว อุ้ยอุ้ยล่วง ไปแล้วนะ วิ่งไปแล้วครับ ค่อยๆไปนะวัดแล้ว อือนี่ไง ไปแล้วไปแล้วโอ้โห หลุดครับตัวเล็ก กินไม่เข้า วิ่งแล้วไหม ปูดวิ่งอย่างไวอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใสสวยอุ้ย โอ้โหใสสวยด้วย ไปแล้ววิ่งมาแล้วนู่น โอ้จุบนี่โอ้ยหลุดอีกแล้วหลุดบ่อยมากเลย <laughs> ครับมาดูผลงานวันนี้ครับตกปลากดทะเล หรือปลากดขี้ลิงนะ นี่ ได้อยู่ครับ หลุดหลายตัว ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ น้ำใสเข้ามามันเริ่มไม่กินแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ